สวัสดีค่ะ พบกับ SeefahFamily ค่ะ Happy New Year นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปทำบุญวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันที่หนึ่ง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ ไปวัด เราจะไปวัดพุทธรังษีที่สแตนมอร์นะคะ แล้วก็จะไปวัดศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ที่ เกรฟค่ะ ลิต้าคะ สวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ค่ะ เร็วๆ เซฮัลโหล เร็วๆค่ะค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ขับรถมานะคะ ไม่ถึง สิบห้า นาทีนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ วัดอยู่ตรงสแตนมอร์นะคะ ใกล้ๆนิวทาวน์ด้วยนะคะ วัดพุทธรังษีค่ะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงกลางนะคะ เราก็จะมาจัดกับข้าวเตรียมถวายสังฆทานกันค่ะ วันนี้จำกัดคนนะคะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็รับได้ไม่ถึง ห้าสิบ คนนะคะ ก็คนก็ทยอยมาทำบุญกันเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ ก็แชร์ภาพกันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ถวายสังฆทานค่ะ ทำบุญนะคะ ให้กับญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงไปแล้ว ล่วงลับไปแล้วนะคะ ลิต้าจ๋า ค่ะเล่นสนุกเลยนะคะวันนี้ <laughs> ค่ะ แล้วเรา เรามาถึงแล้วนะคะ วัดจีนที่เกรฟนะคะ ศาลเจ้าพ่อกวนอูค่ะ เอาส้มมาถวายนะคะ แล้วก็นานาก็เอาผลไม้มาถวายเหมือนกันนะคะ ให้เฮงๆรวยๆนะคะ ปีใหม่ คนค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ วันขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งมกรานะคะ ใครๆก็อยากมาไหว้พระทำบุญเนาะ เราต้องสแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะคะ เพราะโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นการลงทะเบียนนิดนึงนะคะ แล้วก็เข้ามาไหว้ โถง ส่วนกลางแรกนี่ก็จะเป็นเจ้าพ่อกวนอู เจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเอาของมาไหว้ตรงนี้กันนะคะค่ะ เดินต่อมานะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีปู่ฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ฮกลกซิ่วนะคะ เซียนต่างๆนะคะ เขาก็จะวางไว้ตรงนี้เหมือนกัน ไหว้ได้ทั้งหมดนะคะ ทุกที่เลย ที่ศาลวัดจีนเขาก็จะมีธูปขายนะคะ มีธูปมีเทียนครบกระดาษไหว้ครบนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ คนก็มาเรื่อยๆค่ะ ไม่ไม่หนาแน่นมาก อากาศวันนี้ก็ไม่มีแดดนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ เสร็จนะคะ ไหว้เสร็จเราก็จะเอากระดาษมาเผานะคะค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะว่าภารกิจทำบุญวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นต่อที่ไฮพาร์คนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ เดินเล่นสวนสาธารณะไฮพาร์คนะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมกด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ